นั่งอ้าวอ้าว
พุทโธเมนาโถ อัญชลีวันทาอภิวาทธัมโมเมนาโถ อัญชลีวันทา อภิวาท สังโฆเมนาโถ น้อมไหว้ข้างล่าง
นั่งครับนั่งพับเพียบครับอันนี้นั่ง นั่งพับเพียบลง น้องปู่คุยฟังน้องปู่ตลอด ฟังครับฟังน้องปู่นบมือก็ได้แล้วยังไม่นบมือ
อาจารย์ขยับขึ้นมา
เอาละ ต่อไปนี้ตั้งใจฟังนะ เจ้านาค สามเณร น้อยทั้งหลายหมายถึงพวกเธอ ตาหลวงเรียกว่า เป็นเจ้า นาคสามเณรน้อยตัวยังเล็ก ขณะนี้ พวกเราได้มานั่ง บนโบสถ์ ตรงนี้เป็นโบสถ์ ของวัดธารน้ำไหล แต่คำว่าโบสถ์เนี่ยส่วนใหญ่เขาหมายถึงอาคารวัดต่างๆมีโบสถ์ สวนโมกนี่ไม่มีโบสถ์ ตรงนี้เขาเรียกเขตสีมา สีมาคือเป็นเขตแดน สำหรับทำพิธี ต่างๆเช่นพิธีบวช วันนี้เป็นพิธีลงพระปาติโมกข์เนี่ยพระมาคอย จะลงปาติโมกข์ มาใจกันที่ เขตที่มาแห่งนี้ แต่ชาวบ้านทั่วไป เรียกว่าโบสถ์ ภูเขาเนี่ยเป็นภูเขาไม่สูงเท่าไหร่ เขาเรียกเขาพุทธทอง ภูเขาเนี่ยเรียกว่าเขาพุทธทอง โบราณอายุพันกว่าปีพวกเรายังไม่เกิด ตรงนี้มีซากพระเจดีย์องค์ใหญ่ และมันพังไปแล้ว สมัยพันกว่าปี เขาเรียกว่าเจดีย์ สมัยศรีวิชัย อยู่บนภูเขา พุทธทอง ท่านอาจารย์พระธาตุ ได้ข้ามาเห็น พระเจดีย์องค์นี้ ตอนที่ท่านมาครั้งแรกก็เจอกวางตัวใหญ่ กวางมากินลูกมะกอกอยู่บริเวณนี้เมื่อก่อนยังมีกวางมีเสือ ถ้าอาจารย์มาเห็นก็ประทับใจ ต่อมาก็ หาทาง ซื้อที่ดินตรงนี้ สร้างเป็น วัดสวนโมกขึ้นมา ชาวบ้านแถวนี้เขาเรียกวัดนี้หลายชื่อ หนึ่งวัด เขาพุทธทอง ทำไมถึงเรียกว่าเขาพุทธทอง ก็คือพระเจดีย์องค์นี้มีพระพุทธรูปทองคำ บรรจุอยู่ในองค์พระเจดีย์สมัยพันกว่าปีมาแล้ว ก็เลยเรียกว่า เขาพุทธทอง คือภูเขาที่พระพุทธรูปเป็นทองคำนั่นเอง นี่ก็เป็นชื่อ ของวัดนี้วัดเขาพุทธทอง ไม่เป็นทางการ ชาวบ้านทั่วไปเรียกกันแถวนี้ ที่พอท่านอาจารย์พุทธทาสมาอยู่ ท่านชื่อที่ตรงนี้ว่า โมกขพลาราม โมกขพลารามเรียกท่านว่าสวนโมก ต่อมา ทำเป็นวัดเรียกวัดธารน้ำไหล เพราะมีธารน้ำเล็กๆตรงเนี้ยเป็นธารน้ำวัดธารน้ำไหล เพราะนั้นวัดนี้มีหลายชื่อ หนึ่งวัด เขาพุทธทอง สองวัดสวนโมก สามวัดธารน้ำไหล ตอนนี้ตาหลวงเนี่ยมาเป็นเจ้าวาด ตาหลวงมาอยู่นี้ทั้งหมดเนี่ย56 ปี 56 ปี ผ่านมาแล้ว ถามว่าทำไมมาอยู่ที่นี่ได้นานตาหลวงนี่ไม่ใช่คนที่นี่ เป็นคนเกาะสมุย ท่านทิ้งทองก็ไม่ใช่คนที่นี่เป็นคนขอนแก่น พระที่อยู่ที่เนี่ย มาจากที่อื่นเกือบทั้งนั้น แต่มาอยู่กันได้นาน ก็ได้รับประโยชน์ เพราะนั้นพวกเธอมีโอกาสดีมาก ก็ได้มาบวชเป็นสามเณร ขึ้นที่ภูเขาพุทธทองแห่งนี้ ซึ่งมีอายุ ตั้ง 1,300 ปี มาแล้วเคยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ พวกเธอจะได้มาบวช ในเขตที่มาอันศักดิ์สิทธิ์ อายุตั้ง 1,300 ปี มาแล้ว มันขอให้ภาคภูมิใจ ที่เราได้บวชเป็นสามเณร รู้ความหมายไหมสามเณรแปลอะไร <laughs> สามเณรเป็นลูกหลาน ของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเขาเรียกว่าสมณะ สามเณรแปลว่าเหล่ากอลูกหลาน ของพระพุทธเจ้า บรรดาคนที่เกิดบนโลกนี้นับไม่ไหวนับไม่ถ้วน แต่ไม่มีใครสูงสุดเท่ากับพระพุทธเจ้า เราได้เข้ามาบวช เป็นลูกหลานของพระพุทธเจ้าควรจะพอใจ พวกเธอ คล้ายๆว่ามีเชื้อ ที่จะงอกงามต่อไป ข้างหน้า เป็นประโยชน์กว้างขวางต่อไป ตาหลวงก็ ดีใจ ในพวกเธอก็ได้เห็น ที่บริษัททรูที่เขาเสียสละ ลงทุนมาจัดการเตรียมการ ตั้งเดือนกว่าแล้ว ใช้เงินใช้ทองมาก เพียงเพื่อให้พวกเธอ ไม่กี่คนเนี่ย10 กว่าคนเนี่ย ได้มีโอกาส เข้ามาบวช ในพระพุทธศาสนา ของพระธรรมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็มาบวช ที่วัดธารน้ำไหลสวนโมก ซึ่งเป็นวัดของท่านอาจารย์พุทธทาส ท่านอาจารย์พุทธทาสเป็นพระนักปราชญ์หาได้ยากในเมืองไทย คนทั่วโลกยอมรับ ว่าท่านอาจารย์พุทธทาสเป็นพระ ที่มีคุณธรรมมีความรู้มีความสามารถ เราได้บวชที่วัดของท่านได้อยู่ที่วัดของท่าน ได้เห็นสิ่งต่างๆพวกเธอจะได้เก็บไว้ในใจ หวังไว้ในใจ การที่เราได้ไปเห็น ได้ไปพบได้ไปสัมผัส ยิ่งกว่าอ่านหนังสือเป็นตู้ตู้ เอาหนังสือเล่มใหญ่มาอ่านเป็นตู้ตู้ ก็ไม่มี ค่าเท่ากับ ได้มาพบมาเห็น มันก็ได้มาอยู่ที่นี่ได้มาพบมาเห็นแล้ว ขอให้ตั้งใจนะ ถาม พวกเธอ รู้ไหมว่าใครเคยบวชสามเณรคนแรกในโลกใครไหม รู้จักไหม นะ
พระราหุล
อ๋อเก่งเก่งนี่แสดงอาจารย์สอนแล้ว สามเณรราหุลอายุเท่าไรตอนบวช
7 ปีครับ
นะ
7 ปีครับ
7 ปีพวกเธออายุเท่าไหร่นี่
7ครับ
9แล้วแก่กว่าพระราหุลเนี่ย พระราหุลเนี่ย เป็นสามเณรที่สำคัญมาก เอาละโอกาสหน้าก็คงมีโอกาสได้พูด หลายเรื่อง เพราะเขากำหนดให้ตาหลวงได้พบพวกเธอหลายๆเรื่องวันนี้คงพูดไม่นาน เพราะว่าเดี๋ยวมีกิจกรรมที่พระสงฆ์จะขึ้นมาลงพระปาติโมกข์ ปาติโมกข์เนี่ยพวกเธอไม่รู้ว่าเขามาฟัง พระวินัยของพระ พระนี่ต้องถือวินัยนะ พวกเธอก็บวชเป็นเณรต้องถือวินัย ถือศีล10 ข้อ ถือได้ไหม10 ข้อ
ได้อยู่ครับถือบาทได้ครับ
ถือศีล10 ข้อเนี่ยพระตั้ง200 กว่าข้อ ต้องถือศีลมาก แต่ว่าศีลทั้ง10 ข้อหรือศีลทั้ง200 300เนี่ย รวมกันแล้วเพียง3 อย่างเท่านั้นที่เราต้องทำ3 อย่างไม่ได้มาก ทำที่ร่างกาย ทำที่การพูดจา ทำที่ความคิดนึก ทำ3 อย่างเท่านั้นไม่ได้ทำมาก ถ้าเราตั้งใจทำไม่ได้3 อย่าง ทำที่กายทำที่วาจาทำที่จิตใจ เรียกว่าทำครบ ทำครบทั้งหมดจะกี่ร้อยข้อกี่พันข้อก็ตาม 3 ข้ออย่างมาก ความจริงทำได้ข้อเดียวนะทำข้อเดียว ก็ให้ใจมันดี ให้ใจไม่คิดในทางที่ไม่ดี เราทำอย่างนี้ก็เรียกว่าทำได้ทั้งหมด เอาละคงเวลาคงพอสมควรแล้วประเดี๋ยวจะถึงเวลาปาฏิโมกข์
กราบ กราบหลวงปู่
กราบกราบ
เอา
ตาหลวงดีใจ
ไม่ขึ้น
กราบครับ
อัญชลีแล้วก็กราบกราบกราบ
เอา
นั่งดีๆ
การไหว้เนี่ยได้พอนะอายุวันนะสุขะพละทุกครั้งที่การกราบ
ฮะ มองดีๆด้วยทำให้ดี
พร้อมกันครับ
พร้อมกัน
อัญชลีวันทา อภิวาท
พุทโธเมนาโถ
อัญชลีวันทาอภิวาท
ธัมโมเมนาโถ
อัญชลี วันทา อภิวาท สังโฆเมนาโถ อัญชลีวันทาอัญชลี
มาแล้ว พระก็มาพอตัว
ไป ว่าเลยครับ
อะไรในบท
คงจะได้ไปลงครับเด็กลงไปครับ
ไป
ได้แล้วถอยโน่นมาเนี่ยเราไป
ก็มีโอกาสได้หมดเลย
ลาหลวงปู่แล้ว